รอนานมาก pre-order ไปตั้งแต่ เดือนมิถุนายน มิถุนากรกฎาสิงหา กันยา 3-4 เดือนแล้วทุกคน ได้ของแล้ว รอโคตรนาน ได้แล้วครับ DX ดอนโอนิไทจิน ว้าว
เลยนะคะ โอ้โห วางบอลได้แม่นมากเลยค่ะวันนี้น้อง
ว้าว
เสิร์ฟจังหวะนี้ติมัชรับมา จังหวะที่พอดีพอดีแบบนี้ เอเดียเองก็ยิงบอลตั้งให้สุมาดันใจหายไปเหมือนกัน
บอลสูงอยู่แล้วนะคะตีบอลยาวๆวางไปค่ะแล้วตรงนั้นว่างพอดี
อุ๊ย ได้แล้วครับ
โอริชาเสิร์ฟชัชวัน